สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่จังหวัดพัทลุงวันนี้เราจะมาทานข้าว ชื่ออะไรอ่ะร้านคนยอเหรอ โอเค ข้ามถนน บรรยากาศของร้าน สวยงาม โอ้ ปลาเผาปลาเผา ปลาเผาตัวใหญ่เอ๊ะเลย ครัวอยู่ข้างนอกเลย โอเค อ่ะ หน้าร้านหน่อยหน้าร้านหน่อย โอ้คนยอ จังหวัดพัทลุง โลโก้ข้างหน้า สวยงามสวยงาม อ่ะ สวัสดีครับ กดงามสวยงาม โอ้บรรยากาศสวยงาม ร้านคนยอ นะ
เอาไส้ย่างครับ
ไส้ย่าง
ไส้ย่างเนื้
ไปทั่วทิศ
เฮ้ย
อย่าง
ขอโทษนะคะไส้ย่างไม่มีมีเป็นคอหมูย่างมีเป็นปลาดุกย่างมีเป็นปลาเผา
โอเค
เอาเป็น
สวยงามสวยงาม
เอาเป็นคอ
เมนูลาบ หมูเมนูแรกนะครับจานใหญ่ไปเลยเลย โอเค ถัดมาตัวนี้เป็นอะไรครับ
ยำทะเลสมุนไพรค่ะ
ยำทะเลสมุนไพร สวยงามสวยงาม กุ้งตัวบักเอกนะฮะ ชื่อร้านคนยอเนาะโอเค อ่ะแล้วก็มีเซตผักให้เรา สวยงามสวยงาม โอเค อ่ะ บรรยากาศร้านหน่อย บรรยากาศร้านหน่อยนะครับผมโอเคน้องๆคอยดูแลร้าน มีไวน์ด้วยใช่ไหม
มีเป็นเป็นพวกเหล้าปั่น
มีเหล้า เหล้านอกเหล้าปั่นอ๋อมุมนี้เป็นเหล้าปั่นเหล้าปั่น โอเคสวยงาม น้ำเนี่ยเป็นโลโก้ของร้านนะเมนูถัดมา เมนูถัดมาตัวนี้เป็น
คอหมูย่าง
โอ้สวยงามสวยงาม อ่ะไว้ตรงกลางเลยพี่โอ้โห อู้ เรามาถูกทางแล้ว
แค่เห็นช้อนตักก็ชนะแล้ว
อู้ เห็นช้อนนี่ก็ชนะแล้ว
อย่าบูลลี่สอนสิไม่นะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เฮ้ย พี่ไก่ สงสัยต้องเติมข้าวเดี๋ยวดูก่อนชิมก่อน
กินเลยกินเลยกินข้าวไปก่อนผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อาจารย์ไก่มาแล้วสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ไก่ผู้การโรงงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบอ่อนๆหรือว่าแก่ๆ
โอเค อ่ะเรามีน้องๆคอยดูแล
อะไรเนี่ย
นี่มุมครัวเขา ที่นั่งโซนข้างล่าง ครับนี่ก็เป็นโซนข้างบน โซนข้างบน มุมข้างล่าง แล้วก็ดนตรี แล้วก็มุมหนึ่งระเบียง สวยงามสวยงาม บ่อปลาเขา อ่า โอ้ ป่าอะไรวะเนี่ย สะพานข้าม โอ้ เราดูปลาปลา โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เลย โอ้ เอ๊ะระบบน้ำวนอย่างเงี้ยนะ ใหญ่มากใหญ่มาก สวยงาม โอเค สวยงาม สวยงาม
โอเค นี่คือร้านคนยอคนยอ โลโก้ร้านเดี๋ยวดนตรีเล่นต่อ
มาข้ามความมันไม่แล้วเธอไม่ยอมแพ้ ทำเล่นเล่นเล่นเธอมาแม่แม่ ต้องการน้องเธอไปทางว่ากัน ว่าเราเป็นเสียงวัน ว่าตัวก็แค่ทำจะมา ว่าต้องการสร้างมันที่แฟน ว่าคุณต้องทำทำที่ทาง ว่าไป หากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ จะออกไปค้นไปหา มาเจอ ที่เธอไป หากวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร อาจารย์ยังคงไม่พอใจ ไม่มีทางที่เธอ ฉันยังคงรักใหม่ ยังคงรักเธอ ไป ที่ที่อยู่